คุณผู้ชมฮะมีเหตุการณ์ที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทมีรถเก๋ง2คันขับสวนกันมาแล้วปรากฏมีอยู่คันหนึ่งเนี่ยข้ามเลนมาพุ่งชนประสานงากับอีกคันหนึ่ง
ค่ะ
ได้รับบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายครับแล้วจุดนั้นชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นที่ตั้งของศาลพ่อปู่หลวงซึ่งเป็นศาลเก่าแก่ เชื่อในเรื่องของอาถรรพ์พ่อปู่เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์หน่อยฮะ หลังจากที่รถเก๋ง2คันชนกันหมาหอนด้วยนะนี่ โดยมีรถเก๋งนะครับขับสวนกันมานะครับแล้วก็มีอยู่คันหนึ่งเนี่ยคือไปกินเลนอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ชนกันนะครับ อยู่ที่บริเวณปากซอยบ้านกล้วย9พื้นที่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท นี่นะครับ รถคันหนึ่งวิ่งออกนอกเลนไปประสานงากับอีกคันหนึ่ง ปรากฏได้รับบาดเจ็บกันทั้งสองฝ่าย ผู้สื่อข่าวลงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะก็คือ ไปเจอเศษชิ้นส่วนของรถที่เสียหายนะครับแล้วก็จุดนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเป็นที่ตั้งของศาลพ่อปู่หลวงศาลเก่าแก่อายุกว่า100 ปีประจำชุมชน ชาวบ้านบอกมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยปีหนึ่งอย่างน้อย2ครั้งเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ของศาลพ่อปู่หลวงที่ต้องการบอกเตือนถึงชาวบ้าน เพื่อไม่ให้ขับรถด้วยความประมาทหรือเมาแล้วขับอันนี้ชาวบ้านเขาเชื่อแบบนี้
ค่ะ
ส่วนที่พานทองชลบุรีนะครับมาดูมอเตอร์ไซค์หน่อยมอเตอร์ไซค์นะครับขี่มา2คนครับคนขี่แล้วก็คนซ้อนนะครับล้มลงไปชนกับเสาไฟนะครับคนบาดเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะถูกกระบะคันหนึ่งเนี่ยเบียดปั๊บหักหลบแล้วก็พุ่งไปชนเสาไฟนะครับคนขับขี่บาดเจ็บสาหัสส่วนคนซ้อนนะบาดเจ็บครับนี่มานะวงกลมปั๊บปั๊บไปปั๊บเนี่ยพอดีมันต้นไม้มันบังอยู่พอดีเลยล้มลงฮะนี่มีผู้บาดเจ็บ2คนนะฮะจุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณเส้นถนนพานทองบ้านเก่าอยู่ที่ชลบุรีคนเจ็บคนแรกอาการสาหัสนอนหมดสติอยู่นะครับชื่อว่านายเอกอายุประมาณสัก30
ครับ
ปีเป็นชาวกัมพูชาอีกคนหนึ่งชื่อว่านายเพียบก็ชาวกัมพูชาเช่นเดียวกันคนซ้อนนะหัวแตกนะครับมีแผลตามร่างกายทั้งคู่ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลคนบาดเจ็บคนที่2เนี่ยนะครับยังพอให้การได้บอกว่าเนี่ยขับรถมาจากตลาดวัดศรีประชารามกำลังจะกลับห้องพักที่อำเภอพานทองขณะมาถึงจุดเกิดเหตุมีกระบะนี่ขับมาเบียดนะฮะทำให้คนขับก็คือนายเอกเนี่ยนะครับเนี่ยคือหักหลบปั๊บเนี่ยรถมันล้มฮะแล้วก็ไปฟาดกับเสาไฟนะฮะคนขับเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลยส่วนตัวเขาก็บาดเจ็บก็พอสมควรนี่นะฮะก็ไปรักษาตัวก่อนเดี๋ยวตำรวจเนี่ยก็จะเชิญตัวมาสอบในตอนหลังต่อไปครับ
ค่ะ